ชวนทุกคนมาดูวิธีทำขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ สูตรนี้ทั้งอร่อยเข้มข้นและทำได้ง่ายมากๆเลย เริ่มจากนำกระดูกหมูและขาไก่ลงไปต้ม ระหว่างรอต้มให้เปื่อยก็คอยช้อนฟองออกด้วยนะคะ จากนั้นใส่พริกแกงน้ำเงี้ยวลงไป ตามด้วยหมูสับ ใช้ทัพพียีหมูสับอย่าให้จับตัวเป็นก้อน จากนั้นเราก็จะใส่ดอกงิ้วและมะเขือเทศ แต่วันนี้ใช้มะเขือเทศลูกใหญ่แก้ขัดไปก่อนนะคะ เพราะหามะเขือเทศสีดาไม่ได้ ปรุงรสกันต่อค่ะด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา ตั้งไฟต้มต่อค่ะให้ทุกอย่างเปื่อยดี เมื่อต้มจนทุกอย่างได้ที่แล้วก็มาตักใส่ชามกันเลยค่ะ น่าเสียดายที่วันนี้เราไม่ได้ใส่เลือดไก่ด้วย เป็นเพราะว่าเราดันเอาเลือดเนี่ยไปใส่ช่องฟรีซ เอาออกมาอีกทีมันแฟบหมดเลยค่ะ ในส่วนของเครื่องเคียงนะคะ ก็มีสี่อย่างด้วยกัน ได้แก่กะหล่ำปีซอย ผักกาดดอง ต้นหอมผักชี และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระเทียมเจียวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขนมจีนน้ำเงี้ยว ที่ทั้งอร่อยเข้มข้น แถมทำคุกกี้หน้าแตกกันค่ะ ส่วนผสมและอัตราส่วนเดี๋ยวเขียนไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ เริ่มจากผสมแป้งอเนกประสงค์ ผงโกโก้และผงฟูเข้าด้วยกันค่ะ เมื่อคนเข้ากันดีแล้วก็พักไว้ก่อน มาทำส่วนผสมส่วนที่สองค่ะ เริ่มจากเนยละลาย ตามด้วยน้ำตาลทราย คนให้เข้ากันค่ะ แล้วใส่ไข่ไก่ กลิ่นวานิลาค่ะ และเกลือ ต่อมาค่ะ เราจะทำการร่อนส่วนผสมที่หนึ่งลงไปในส่วนผสมที่สองนะคะ เมื่อร่อนเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน เมื่อคนจนทุกอย่างกลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ก็ให้เอาพลาสติกมาแรปเอาไว้และแช่ในช่องฟรีซหนึ่งชั่วโมงค่ะ เมื่อครบชั่วโมงแล้วก็เอาออกมาปั้นเป็นรูปกลมๆ แล้วคลุกในน้ำตาลไอซิ่ง วางเรียงเอาไว้ค่ะ ระหว่างปั้นเนี่ยเราก็จะวอร์มเตาอบไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาด้วยนะคะ เมื่อทำการปั้นแล้วก็คลุกน้ำตาลจนหมดแล้ว เราก็จะนำไปเข้าเตาอบค่ะ อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานาน สิบห้า นาทีค่ะ เพียงเท่านี้คุกกี้ช็อกโกแลตหน้าแตกของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นำออกจากถาดวางเรียงใส่จานได้เลยค่ะ หลังจากที่ได้ชิมดูแล้วนะคะ เราชอบมากที่ผิวของคุกกี้มีความกรอบ ส่วนเนื้อด้านในก็ไม่ร่วนมาก พอได้เคี้ยวหนึบๆ อร่อยดีค่ะ